ตอนนี้เราอยู่กันใน Naruto Revolution นะครับ สำหรับต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นการแนะนำตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่จะไม่ใช่การรีวิวที่ครบถ้วนนะครับมันจะไม่มีการแบบว่า แต่ละท่าของตัวนี้มีท่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ออกมาให้ดูครบทุกท่าจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวละครในมุมมองของผมว่ามันเล่นแบบไหนแล้วมันโอเคนะครับ ก็ เอาไว้ดูได้แค่เป็นแนวทางเป็นไอเดียเท่านั้นนะครับ แต่ว่า สำหรับท่าอื่นถ้าผมเพื่อนๆอยากรู้นะครับ สามารถซื้อมาลองเล่นเองได้นะ Steam Store มีขายนะครับ ไปซื้อได้นะครับ โอเค ตัวแรกเลยนะครับ จะเป็นมินาโตะนะครับ ตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมินาโตะตัวนี้นะครับ กับอีกชุดหนึ่งเนี่ย จะมีท่า ultimate ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับผมแล้วมันถือว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นแบบAwakening นะครับ สาเหตุที่ผมเล่นมินาโตะให้ดูเป็นตัวแรกเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามันเก่งขั้นเทพหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่า มันเป็นตัวละคร ที่ผมรู้สึกว่าเก่งมากในภาคที่แล้วนะครับ แล้วพอมาภาคนี้เนี่ย ผมก็เลิกเล่นไปเลยนะครับ ตัวนี้ <laughs> คือมันโดนปรับไม่เยอะ แต่ว่าจุดที่ปรับออกไปเนี่ยทำให้มันห่วยเลยนะครับ มันจะกลับมาเก่งได้เหมือนตอน Storm 3 ก็ต่อเมื่อ ได้เขาเรียกอะไรอะ True Awakening นะครับ ก็คือเจ้า Lord Storm จะต้องเต็มนะครับ จุดที่ห่วยลงนะครับ คือถ้าเราเล่นเนี่ยเราจะรู้ว่าการโจมตีทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยการโจมตีธรรมดาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะให้ดูจุดเด่นของมันกันนะ หรือแม้แต่การโจมตีแบบพิเศษก็ยังดีเหมือนเดิมครับ ก็คือการปามีดไปนะครับ คือการ teleport หาศัตรูด้านหลังได้โดยที่ ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกระโดดเข้าไปใกล้ๆนะครับ ยังคงเป็นข้อดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ยังไงซะตัวละครทุกตัวที่มีการ teleport แบบหายไปหายมาแบบนี้นะครับ คนส่วนใหญ่จะมองว่ามันเป็นoverpower อยู่แล้วก็คือเก่งกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่า เวลาคนที่โดนตัว teleport ได้โจมตีเนี่ย แล้วเขาเรียกเพื่อนออกมาช่วยครับ เพื่อนจะโจมตีไม่ค่อยโดนนะครับ เพราะมันเปลี่ยนมุมที่ยืนไปเรื่อยๆถูกไหม อันนี้เป็นข้อดีเดิมๆที่ยังอยู่นะครับ แต่ว่า จุดที่เป็นข้อเสียก็คือในภาค Storm 3 ถ้าเกิดว่าเรากดAwake แบบธรรมดานะครับ เราจะได้ท่าเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเรายังคงใช้เพื่อนได้เหมือนเดิม แต่ว่าไม่ได้ท่าเพิ่มนะครับ ซึ่งท่าที่หายไปมันสำคัญมากในการทำ combo นะครับ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าถ้าเป็น True Awakening จะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ จะเป็น combo แบบของภาค 3 เลยนะครับ ซึ่งถ้าสามารถใช้ได้ก็ดีนะครับ แต่ว่า มันจะกลายเป็นช่วงท้ายเกมนะครับ กว่าเจ้าหลอดนี้มันจะเต็มเนี่ย จะขึ้นเป็นอาวุธแทนเห็นไหม อ๋อกดผิด เอาใหม่ ใช้แบบเมื่อกี้ก็ได้ เนี่ยครับ combo นี้มันแรงมากนะครับ แล้วพอเป็นภาคของ Storm 3เนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคมากนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นภาคนี้มันได้ไม่เหมือนเดิมนะครับทำให้รู้สึกว่ามันห่วยลงมากนะ เอาละทีนี้ผมจะพยายามทำ combo ให้ยาวที่สุดของมินาโตะนะครับ ซึ่งถ้าเราเล่นจริงๆเนี่ยกับคนจริงๆแบบออนไลน์นะครับ อาจจะกดไม่ติดเพราะมัน lag ด้วยนะครับ เพราะมัน delay ด้วยนะครับ แล้วก็ศัตรูจะมีการหลบแน่นอนนะครับ แต่ว่าเอาไว้ดูเป็นไอเดียแล้วกัน แล้วก็ผมจะไม่นับให้นะครับ ว่าผมกดอะไรกี่ครั้งนะครับ แล้วถึงได้กดท่าต่อนะ เพราะว่า ผมกดด้วยความเคยชินจากการเล่นมินาโตะใน Storm 3นะ เพราะงั้นเนี่ย ผมก็นับไม่ถูกเหมือนกันนะครับ <laughs> ป่ะลองดู ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5แปลงร่างหมดแล้วนะครับ จบ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า สามารถใช้ได้จริงๆนะครับ แต่ว่าน่าจะเข้าใจ concept ของการใช้ท่านี้แล้วเนาะ โอเค ทีนี้เรื่องสุดท้ายนะ ผมจะเล่นให้ดูนะครับ กับบอทยากสุดนะครับ แต่ว่าผมจะไม่แฮนดิแคปนะครับ เพื่อให้การโจมตีป้องกันอะไรเนี่ย ตรงกับตอนที่เราสู้ออนไลน์กับคนนะครับ จะได้กะว่า ต้องโจมตีอะไรเยอะแค่ไหน อะไรแรงเท่าไหร่ถูกนะครับสำหรับคนที่ดูนะ ตัวละครที่ใช้จะเป็นมินาโตะนะครับ ตัวช่วยเป็นใครบ้างดี ตัว support ดีๆมีหลายตัวนะครับ แต่ที่ห่วยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ คือเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้สมดุลนะ มันจะถูกแบ่งชั้นแบบชัดเจนนะครับ ว่าตัวไหนเก่งตัวไหนห่วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนดีไม่ดีบ้างแล้วกันสำหรับการ support นะครับ น่าจะนี้ป่ะนะ จำไม่ได้แฮะ ถ้าจำไม่ได้ก็ใช้อะไรที่จำได้ดีกว่านะ โอเค เป็น Awakening นะครับ ศัตรูเป็นอะไรดี อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวละครที่เป็นพวก teleport อย่างเงี้ยจะ ค่อนข้าง overpower นะครับ ในสายตาของหลายๆคนนะครับ ตัวที่ teleport ได้ก็จะมีรุ่น 4 ทั้ง2ตัวนะครับ มินาริโตะนะครับ ตัวสีทองนะครับ แล้วก็ชิซุยนะครับ ชิซุย ชิซุย ชิซุยคือตัวนี้ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะเอาตัวละครที่เป็น teleport เหมือนกันมาสู้นะครับ ก็คือ Naruto สีทองนะครับ ซึ่งผมเซตไว้เป็นทีมที่ผมเล่นบ่อยๆด้วยเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ combo สวยเหมือนตอนทำให้ดูในนั้นนะครับ เพราะถึงเวลาจริงเนี่ย <laughs> มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ
戦闘開始。
นั่นไงเริ่มมาก็เอาเลย สำหรับตัวละครไหนที่มีพวกกระสุนวงจักรหรือว่าพันปักษาเนี่ยครับสามารถใช้เคาน์เตอร์ได้เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยอย่างที่ผมโดนเนี่ยสอง <laughs> รอบแล้ว เวลาศัตรูพุ่งเข้ามาครับมันจะโดนง่ายมากๆนะครับ แหมถ้านี่เป็น Storm 3เมื่อกี้นารูโตะโดนจัดหนักไปแล้วนะครับ ไม้หมดอย่างนั้นเนี่ย
勝負あり。
เนี่ยจบแล้วยังไม่ได้ combo ให้ดูเลยนะครับถึงได้บอกว่ามินาโตะมันห่วยลงมากนะครับเพราะว่า
その程度ではまだまだ俺には届かないよ。
กว่าจะได้ใช้ combo นั้นได้ก็ท้ายเกมแล้วนะครับ ซึ่งบางทีมันจบก่อนด้วยซ้ำนะครับคือถ้าเราเป็นฝ่ายได้เปรียบเนี่ย มันก็แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ คือถ้าเราได้เปรียบเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ True Awaken เลยด้วยซ้ำนะครับถ้าเราเสียเปรียบเนี่ยกว่าเราจะ True Awaken ได้ก็ เราก็จะตายแล้วครับถ้าเราเสียเปรียบนะ มันจะได้ใช้จริงจังก็ต่อเมื่อ เป็นการต่อสู้ที่สูสีและกินเวลานานเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นข้อเสียของภาค Revolution นะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นมินาโตะนะครับสำหรับภาค Storm 3เนี่ย combo นี้จะใช้ได้ง่ายมากนะครับสามารถ เริ่มเกมมาก็ใช้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกแหละมินาโตะในภาค Storm 3มันค่อนข้างจะขี้โกงนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก่อนจะสู้ให้ดูคือภาค Revolution เนี่ยตัวไหนเก่งก็เก่งเลยนะครับตัวไหนไม่เก่งก็คือไม่เก่งไปเลยนะครับ แต่ว่าความเก่งไม่เก่งมันไม่ได้ห่างกันขนาดว่าใช้ตัวนั้นแล้วโคตรได้เปรียบเลยมันจะไม่ขนาดนั้นนะแต่ Storm 3มาใช่นะครับ Storm 3อ่ะค่อนข้างหนักมากกับเรื่องตัวละครไม่เท่าเทียมกันนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูตัวไหนเพิ่มก็บอกแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ ลองหามาให้นะครับแต่ก็จะคุยกันตรงๆเนาะถ้าตัวไหนมัน ผมลองแล้วรู้สึกว่ามันไม่เจ๋งอ่ะผมก็จะบอกว่าไม่เจ๋งแหละแต่ก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดมาให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ